เองอย่างนี้บางอาจ
สวัสดีครับลูกค้า
นี้นะคะเรามาแต่งตั้งเจ้าหลวงอีกนะคะดำรงพยศเจ้าหลวงนะคะประดับพุ่มทองเก้าสิบเก้าพุ่มทองขึ้นเป็นเจ้าหลวงของเมืองทิพย์ number one นะน้องนะ
ไอ้กูคือผู้ถูกเลือกกูค้นพบ
สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าคอนเทนต์ในวันนี้ผมตั้งชื่อว่าอะไรแต่ว่าวันนี้ผมแค่อยากถ่ายเก็บไว้เป็นเหมือนเป็นไดอารี่ของวันวันหนึ่งนะวันนี้ผมมากับเพื่อนๆก็มีนี่มีอีกมีอาร์ต อาร์ตอยู่ไหนอาร์ตอยู่อยู่ไหนโอ้อยู่นี่อาร์ตแต่ก็พี่อมแอมนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมาถ่ายงานงานหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของ foodpanda แล้วผมก็ต้องเจอกับอ่าไปเหมือนแบบผมไปแจมกับพระมหาเทวีเจ้า แต่ที่ที่แรกผมไม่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 แบบไม่ได้ติดตามเขานะไม่ได้แบบว่ารู้จักแบบรู้ลึกอะไรงั้นจนเมื่อคืนเนี่ยเหมือนแบบเป็นรับบทเป็นเรียกว่าอะไรดีอะสืบสวนเหรอรับบทเป็นนักสืบสืบทั้งคืนเลยเมื่อคืนว่าเออเขาเป็นใครอะไรยังไงก็ก็รู้ประมาณหนึ่งก็ไม่ประมาณหนึ่งอะรู้เยอะเลยอะวันนี้ก็ต้องมาเจอเขาไม่รู้ว่าตัวจริงเขากับในที่เราสืบมาจะเหมือนกันหรือเปล่าอืมแต่ว่าอันนั้นอะถ่ายแค่แป๊บเดียววันนี้เรามาช่วยเขาในเรื่องของ foodpanda เป็นเป็นเราจะเป็นไรเดอร์เป็น foodpanda ไปส่งให้เขานะอันนั้นจบแล้วนะจบแล้วพอจบปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไป เราจะไปไหนกันนะลืมชื่อ
เขามา
เขามาเขามาถือกล้องทีถือกล้อง
ฮะ
ถือกล้องทีถือกล้อง
เดี๋ยวทุ่ม
โอ้ โอ้ นี่บ้าหรือเปล่า ดูในดูในคอมเมนต์นะไอ้เหี้ยอาร์ตถ่ายเหี้ยแค่ไหนคนดูก็โอ้ยพี่อาร์ตถ่ายดี ได้ได้ได้
เฮ้ยไอ้ถือกล้องให้ที
ไม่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  คนละขาเอาคนละขาเออคนละขา
เฮ้ยอันนี้เราอยู่เราอยู่ที่โรงแรมอะไรวะ ไม่รู้ ช่างมันเถอะ <laughs> มันเป็นโรงแรมที่เขาใช้เป็นพื้นที่ถ่ายไลฟ์สดมึงจะถือคนละข้างจริงเหรอ
โดนด่าแก
ไอ้ยิงโดนคนเดียวเชื่อป่ะ เนี่ยผม
ออกไม่ได้ด้วย
โอ้โหคุณไม่น่าเขาแบ่งจริงๆเหรอ
ห้าสี่สามสอง action พูดว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขับขี่ปลอดภัย
ขับขี่อ่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> ผมต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนถ้า foodpanda ใส่ใส่ชุดแบบนี้มาส่งหน้าบ้านคุณ จะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า feel แรกอยากมาใส่แจ็คเก็ต foodpanda อยากลองเป็น foodpanda วันหนึ่งส่งถึงใครไม่รู้แต่ข้อความนี้ส่งถึงใครไม่รู้ <laughs> พี่ครับอันนี้นี่คือพอเราเข้าทำงาน foodpanda นี่คือเขาจะให้มาเลยนะเนี่ยที่ผมสะพายอยู่
ไม่
ต้องซื้อใช่ไหมครับหรือว่าแบบมีตามระดับยศไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
จริงเหรอฮะ
คือมันต้องทำทำรายได้ให้ได้ระดับหนึ่งก่อนเสร็จแล้วมันก็จะมีของให้ไปรับที่ออฟฟิศ
ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ต้องอืม ตอนแรกก็จะมีแค่เสื้อที่มันเป็นเสื้อแบบเสื้อยืดแขนยาวแล้วค่อยๆปรับไปเรื่อยๆว่าถ้าสมมติว่าเราเราทำรายได้ได้ตามนั้นตามนี้อย่างเงี้ยมันก็จะมีเลเวลขึ้น
เอ้า
level up พอ level up เสร็จแล้วก็ได้ของตามมาแจ็คเก็ตกระเป๋าหมวกกันน็อก
อืม แล้วเราก็เอาเนี้ยไปทำงานนะ
หมวกกันน็อกนี่คือขั้นกว่านะ
ยศสูงได้หมวกกันน็อกนะ
งานก็ได้ หมวกกันน็อกกับกระเป๋าใบใหญ่ถือกระเป๋าใบเล็กกับหมวก
เอาจำไว้นะฮะสำหรับใครที่สั่งฟู้ดแพนด้ามาแล้วเห็นคนใส่หมวกกันน็อกนี้แปลว่าเขาค่อนข้างมีประสบการณ์ในการสั่งอาหารแล้วก็มาส่งให้คุณนะเรามารีวิววันนี้กันดีกว่าไม่เคยไม่เคยเห็นเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
เออ
โอเคจบจบการรีวิวครับ
โชว์ใหม่ดิเกิดอะไรขึ้น
เพื่ออะไรไอ้สัสหนักกว่าเดิมทำไง
ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
มันก็เล่นกันไออาร์ตมันผลักกูไออาร์ตผลักกูทีนี้กูไปโดนโดนนี่ไอ้ทีนี้ฝั่งฝั่งโน้นร่วงลงมาเบี้ยว ไอ้ผลักกู
เมื่อกี้ไม่ได้ล่วงแบบเบี้ยวอย่างเงี้ยทุกคนทุกคนลองดูขอบกำแพงแล้วก็ดูนี่เอียงสัตว์อะแต่เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้หล่นแบบว่าเหลือแค่นี้นะหล่นหมดเลย
ห้อยไอ้เหี้ยห้อย ลูกกีฬาด้วยไอ้เหี้ย
มึงยังบอกไปเลยเรื่องแบบนี้ใครว่าได้นะ
เด็กข้างบ้าน ไม่แต่คือถ้าเราไปจินตนาการเป็นงานศิลปะเนี่ยคุณค่า
แต่ว่าใครว่าได้นะ
ฮะ
ใครว่าได้นะ
เด็กข้างบ้าน มึงไม่เคยเห็นรูปรูปแบบเนี้ยคือเขาที่เขาประมูลกันอะไอ้เหี้ยเป็นล้านนะเว้ย
ใครว่าได้นะ
เด็กข้างบ้าน
กู
แซวอะไรวะ
กูถ่ายแล้วนานไม่ได้เปิดไมค์
แซวอะไรวะ
กูเพิ่งเปิดไมค์เอาใหม่
ไม่มีแล้วเฮีย
กูถ่ายแล้วนานลืมเปิดไมค์
พูดอะไรกันวะหน้ามันโคตรขำอะ
ไอ้เหี้ยกูลืมเปิดไมค์
มันต้องเจาะใหม่แล้วครับพี่
มึงไปพากไปพากครับ
เจาะใหม่เหรอครับ
ใช่มันต้องอันนี้ใหม่
ไปพากทับนะเมื่อกี้
มันจะรู้ได้ไงว่าจะพูดอะไรวะ
มันจำได้อีกจำได้
จะไม่ได้เจาะได้แค่เดียวคือต้องต้องเจาะใหม่ วุ่นวายทั้งตำบลเลยเฮีย
เล่าใหม่ได้ไหม
ฮะ
เล่าใหม่ได้ไหมเมื่อกี้เปิดใหม่
ประวัติมันจะมีประวัติอะพวกคนต่างประเทศอะเขาจะมีแบบว่าในกรอบรูปอะเขาจะใส่พวกจดหมายสำคัญสำคัญไว้ที่แบบสืบต่อตระกูลของเขาอะอันนี้กูคือผู้ถูกเลือกกูค้นพบ
เออ เออ
อ้าวก็หลังกูไปโดนแล้วมันในนี่มึงผลักกูไง
กูไม่ได้ผ่านเลยอยู่ไกลกันด้วยไอ้เหี้ย
วุ่นวายขอโทษครับ
พี่เขาทักทายพี่เขาเร็วเข้าไปเข้าไปเร็วเร็วสิ
เขายุ่งอยู่เปล่า
ตอนตอนตอนนี้
ไม่เป็นไรหรอก
เออ
นั่ง
เข้าเป้า หนึ่ง
ผมต้องนั่งตรงไหนครับ
ไม่เลยค่ะ
<laughs> พี่พี่พี่หญิงลีกินอะไรไหมครับ
ถ่ายมาเรียบร้อยแล้วลูก
ครับ
ต้องใช้ต้องใช้คำให้ถูกต้องด้วย
วันนี้
ต้องมีศัพท์อะไรหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ
ศัพท์ของเมืองทิพย์เหรอ
ใช่ครับ
สอนผมได้ไหมฮะพวกคำศัพท์
ได้ค่ะอย่างเช่นไหว้สาก็คือการเคารพกัน
ไหว้สา
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะแต่งตั้งเป็นเจ้าหลวงแล้วก็ดำรงพยศในเมืองทิพย์ต่อไปประดับพุ่มทองขี่พุ่มทองก็ว่ากันไป
เจ้าเจ้าหลวงคืออะไรครับ
อ่ะเจ้าหลวงก็คือคนที่ว่าเป็นคนดีเป็นคนปกครองเมืองทิพย์ไง
ถ้าเป็นคนดีอันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
ไม่น่าผ่านอย่างนี้ไม่น่าใช่คนดี
เองอย่ามิบังอาจ
เออ
เองจงปกปักรักษาเมืองของข้า ไว้อย่าให้เผาให้เผาให้เผา
เกือบสุดแล้วนิดเดียว
ยากปะ
นิดเดียว
ยากนะครับภาษา
มันไม่ได้ยากหรอกใช่
น่าจะยากที่ตัวเรามากกว่า
ต้องคุยกับเขาทุกวัน
ไวยสาก็เหมือนหมายถึงว่าการเคารพกันเออเจ้าหลวงจะไปไหนเจ้าหลวงจะยังไงก็คือพูดได้ตามปกติเออ
อ่า อย่างพวกเนี้ยผู้ชายนี่คือเจ้าหลวงใช่ไหมแล้วถ้าผู้หญิงอะ
เจ้านาง
เจ้านาง
อืม
เซฟเจ้านายเดี๋ยว
<laughs> เซฟ
ฟังหูไว้หู
การแต่งตั้งระหว่างคนใกล้ชิดอ่ะ
มีการแต่งตั้งแบบขึ้นไปอีกเหรอฮะ
ใช่ ใช่ก็มีการอวยยศอวยพรให้ไง
เนี่ยเฮ้ยอวยอวยยศขึ้นไปอีกจะเป็นยังไงฮะ
ก็คือออกแถลงการจากเมืองทิพย์ไง
อ๋อ
อย่างเช่นน้องชื่อ
อีกครับ
อีกก็คือออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ครานี้นะคะเรามาแต่งตั้งเจ้าหลวงอีกนะคะดำรงพยศเจ้าหลวงนะคะประดับพุ่มทองเก้าสิบเก้าพุ่มทองขึ้นเป็นเจ้าหลวงของเมืองทิพย์ number one นะน้องนะ number one ค่ะขอให้ปังปุริเยตลอดไป
กูชอบอ่ะ กูชอบ
ชอบแล้ว
นั่นแหละก็เป็นการอวยยศกัน
อ๋อเออชอบชอบมีคำศัพท์อะไรอีกไหมครับ
อืม มันมีคำศัพท์ไหมมันก็ไม่ได้ใช้คำศัพท์อะไรมากมายมีแต่ว่าไหว้สาที่เราใช้ใช้กันก็คือแต่งตั้งเจ้าหลวงเจ้านางแล้วก็อวยพรให้กันและกันอะไรแบบนี้ค่ะ
แบบว่าอย่างอื่นก็คุยกันปกติ
ใช่
ไหว้สา
ไหว้สาให้มีความสุขความเจริญคิดการใดสมความปรารถนาด้วย
แล้วถ้าจะ ทำไมมันลงหลุมนี้ได้ปะ
นะคะด้วยบารมีของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ขอให้มีความเจริญเจริญคิดการใดสมความปรารถนาขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านขึ้นไปไงโอเค
แล้วถ้าจะจะลากันต้องมี
ก็คือไหว้สา
แล้วก็ไปเลย
อืม
อ่ะ
แค่นั้น
ครับ
ค่ะไหว้สา
กูชอบอ่ะ
เท่าไหร่นะคะจะได้ฟัง
เสร็จแล้ว
ใช่แล้วไม่ทำอะไร <laughs> กูมาทำไม
กูด้วย
ไม่มึงมาซื้อจอ
อ๋อ
กู
เป็นผู้ expert ด้านนี้
Export แปลว่า
expert X คืออะไร
X แปลว่าออก
เปิดอะ
เปิดเปิดออก คือ
ไม่รู้
ได้ไหมสว่างไหม
นิดนึง
เมื่อกี้เมื่อกี้ถ่ายมาคนโลกมึงเห็นมึงเห็นกูโลกไหม
กูไม่ได้ดูอะไรกูนั่งขังไว้อะเดี๋ยว
นั่งขำคุยกันกันสองคน
คุยคุยเรื่องอื่นเลย
โอ้ยแต่กูโลกสัตว์อะไปดูใครที่ได้ดูไลฟ์พระมหาเทวีเจ้านะครับช่องวีนเพจวีนโอ้ผมโลกมากอะนั่งนิ่งเลยเฮีย
เอานะแม่ นะอย่า
จะไม่ตีหรอกใจดีแบบนี้
อย่าแกล้งน้องนะ
โอเคน่ารัก
ตอนมีเขาจะบอกว่าให้เฉลยนะว่าเราเป็น creator มาจากอะไรเงี้ยแบบมาทำคอนเทนต์ foodpanda เออผมผมเป็น creator ครับเอาเรามากินอันนี้ก็ก่อนนะ หมูเอาแบบว่าไรเดอร์มานั่งกินด้วยได้เลยนะ จริงๆผมล้อเล่นนะครับผมเป็น content creator
เพราะฉะนั้น
อ่ะ
เออ
อันนี้
นะคะ
กินข้าวก่อนนะจะหลวงทานข้าวด้วยกัน
กินข้าวไหมกินข้าวไหมคะ
ไม่แกะด้วยแม่อ่ะแกะเลยแกะเลยมา
ไอ้เหี้ยโดนปัดทิ้งก็เลยนั่นแหละจบไอ้ที่ข้ามไปแต่ว่าแต่ว่านางนางหลังกล้องก็น่ารักนะตัวจริงน่ารักตัวจริงน่ารักแบบว่าพูดดีเลยอ่ะอืมก็เดี๋ยวเราไปคอมมาต่อฮะเจอกันแต่จบอย่างนี้แหละไปเจอเจอคอมมา
จอสักครู่นะคะ
มองอะไรอ่ะ
ตอนนี้นักกีฬาทุกท่านเลือก
เก้าอี้เก้าอี้
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ประธานก็มาถึงที่ทางพิธีแล้วนะเดี๋ยวเราจะมีการตัด
ไม่เคยเห็น
การแข่งขันอีสปอร์ตเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
เที่ยวแหมมเขาคือทีมอะไร
กินกูโนโตริ
ฮะ
กินกูโนโตริ
มีใครบ้างครับ
มีพี่แพทพี่มิ้นพี่อะไรแบบเยอะแยะ
อ๋อ
มันเป็นสังกัดที่แบบรวมผู้หญิงอะรวมผู้หญิงที่เป็นสตรีมเมอร์
อ๋อ
สตรีมเมอร์ที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาทำแบบว่าคล้ายเป็นวงไอดอลอะแบบว่ามีทั้งร้องทั้งเต้นแล้วก็เล่นเกมเป็นสตรีมเมอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้จักพี่มิ้นลูก้าครับ
เออพี่ลูก้าเป็นรุ่นพี่โรงเรียน
อ๋อ ไปต่อดีกว่าจุดประสงค์มึงจะซื้ออะไรบ้าง
จอ
จอจบแล้ว
จบแล้วไอ้ขายไปแล้ว
นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันตลกขนาดนั้นเลย
อยู่ในจอ อยู่ในจออยู่ในจอ
ให้เดินเล่นอยู่แถวนี้ตั้งนาน เดินกอดเล่นอยู่
อุ้ยโคตรนุ่มอ่ะรุ่นเนี้ย มันนุ่มมากเลยอ่ะ โคตรนุ่มอ่ะ มืออ่ะมือ
แอลจี
ได้ยังได้ยัง เอายังเอายัง ไม่ตอบกูด้วย สรุปชัวร์นะชัวร์นะ
จ่ายลาซาด้า
ไออาร์ตซื้อชัวร์ทุกคนซื้อแล้วยินดีด้วยนะที่เธอได้เริ่มจอใหม่สักทีโอเคผมว่าผมจะปิดคลิปนี้แล้วผมไม่ไหวแล้วเหนื่อยปิดเลยปิดเลย เหนื่อยวันนี้เหนื่อยเหนื่อยตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว
ไปเลย พิตตี้ในงานดีครับ
สำหรับคลิปในวันนี้นะฮะเรียกว่า one day in the พวกเราชาว ซี ซี พี House หรือเปล่ามันมาแค่ครึ่งเดียวอะ
ไม่ถึงครึ่งเลยกับ
สามคนไอ้เหี้ยมาแล้วแก๊งเรามีกี่คนวะ
สิบเอ็ด
ยี่สิบแปด สามสอง อืมหกสี่คน เจอกัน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 คลิปต่อไปนะไปแล้วนะครับบ๊ายบาย อืม